สวัสดีครับทุกท่าน มิตรเพชรามาอีกแล้วครับ หนังชื่อเรื่องหยกแก้ว ออกฉายครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันแปด นะครับ ที่โรงหนังคาเท่นะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์ก็คือคุณพันคำ นี่เป็นฉากเปิดตัวพระเอกมิตรชัยบัญชา เจอกับเพชราชาวราชนะครับ หนังเรื่องนี้ได้ฟิล์มมาครบจบเรื่องนะครับ สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าหนังไม่มีบทพากย์นะครับ ผมก็แกะบทพากย์ไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่การจะพากย์เสียงเท่านั้นแหละครับ ที่จะนำมาฉายในเร็วๆนี้นะครับ ฉากนี้คุณสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มิตรชัยบัญชา ในอิริยาบถที่เราไม่เคยเห็นนะครับ มิตรชัยบัญชาใส่เสื้อกล้ามนะครับ โชว์กล้ามนะครับ แล้วก็ ฉากนี้เป็นฉากที่กำลังจะจีบกับคุณเพชราชาวราชนะครับ เดี๋ยวมาดูเพชราชาวราชนะครับ ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ ก็คือใส่เสื้อของมิตรชัยบัญชานะครับ เนื่องจากเสื้อตัวเองนั้นขาดตอนที่ รถมิตรชัยบัญชาไปเฉี่ยวชนแผงนะครับ ดูหนังไทยเก่า สิบหก มม ในสมัยก่อนนั้น อย่าดูที่ชื่อหนังนะครับ ท่านดูสมมติได้ยินชื่อว่าหยกแก้วนี่ท่านก็อาจจะ เรียกว่าอะไร ขาดความสนใจที่จะดูนะครับ เพราะว่าชื่อหนังสมัยก่อนนิยมตั้งชื่อเป็นชื่อตัวละครนะครับ ชื่อตัวละครส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อเฉพาะแล้วก็ชื่อจะแคบหน่อยนะครับ ไม่เหมือนชื่อ สถานที่นะครับ ซึ่งจะเป็นชื่อที่กว้างนะครับ หนังเรื่องหยกแก้วนี้เป็นหนังครบรสเลยนะครับ ดูสนุกนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็ มิตรชัยบัญชาก็จะป้องกันเพชรราตัวเล็กมากเลยนะครับ เห็นไหมครับที่ยืนอยู่ ตรงนี้เป็นโรงถ่ายนะครับ เป็นโรงถ่าย ดูครับมิตรเพชรา นี่คุณกิ่งดาวดารณีนะครับ เล่นเป็นแม่ของเพชราชาวราชนะครับ ดูเพชรา เห็นไหมครับ ก็จะมารับมรดกในเรื่องนะครับ คุณอดุลดุลยรัตน์นะครับ คุณชฎาพรนะครับ คุณพงษ์ลดานะครับนี่คุณรุตอนุภพนะครับ เล่นเป็นทนายความนะครับ ตอนที่แกะบทพากย์นี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ผมแกะบทพากย์หนังนี่บางท่านถามมาว่ายากไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ายากนะครับ หนัง คิดว่าได้หนังสิบนาทีนะลองคิดนะครับ หนังเดินไปแค่สิบนาทีนี่ แต่ผมใช้เวลาแกะบทพากย์เกือบหนึ่งวันเลยนะครับ มันยากตรงที่ว่าจะต้องดูปากเนี่ยครับทีละปากไปดูปากทีละคำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต้องเอาเรื่องย่อมาอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ ว่า ตรงนี้เขาคุยถึงไหนแค่ไหนเพียงไรนะครับ แล้วถึงจะ ค่อยๆแกะบทพากย์นะครับ ค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย ผมทำได้แค่วันละสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ หยกแก้วนี่เป็นเรื่องแรกที่ผม ลงมือทำบทพากย์อย่างจริงๆจังๆนะครับ เรียกว่า คิดกันอุตลุดนะครับ เพราะว่าอยากจะฉายเรื่องนี้นะครับ นี่เป็นฉากตอนท้ายๆเรื่องนะครับ ไปถ่ายที่ตามท้องเรื่องเขาบอกว่าไปถ่ายที่เพชรบุรีนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่นะครับว่าไปตรงไหนนะครับ แต่ว่าเห็นมีเขาว่างด้วยนะครับ ตอนที่เปิดหัวหนังมานะครับกำลังเคี่ยวน้ำตาลนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นฟิล์มของหนังขายยาในกรุงเทพนะครับ พี่เบญจพลวัฒนไกรนะครับ ซึ่งเป็นนักพากย์หนังเป็นโฆษก แล้วก็ เป็นน้องชายของพี่ไกรวันวัฒนไกรนักพากย์หนังชื่อดังในอดีตนะครับตอนนี้ก็ยังรับพากย์อยู่นะครับพี่ไกรวันนะครับเป็นคนที่ซื้อฟิล์มหนังเรื่องนี้เก็บไว้นะครับแล้วพี่ไกรวันก็ส่งข่าวมาบอกว่ามีหนังเรื่องหยกแก้วแต่ไม่มีบทพากย์นะครับเป็นของน้องชายคุณเบญจพลวัฒนไกรนะครับอยู่ที่สามชุกนะครับ พวกเราก็เลยไปขอยืมฟิล์มจากคุณเบญจพลวัฒนไกรแล้วก็ใช้ทำไฟล์เก็บไว้นะครับ